ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
อย่าพลาดเด็ดขาด
อย่าพลาดแล้วก็อย่ารอช้านะฮะ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ครัวคุณต๋อย Expo season
ซีซั่น 4
4
4 พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับเราจัดกันที่
Impact Forum นะครับฮ4นะครับเมืองทองธานีนะครับฮอเดิมของเราเลยกับคนเดิมๆที่เพิ่มเติมคือความห่วงใย
ครับ
นี่แล้วอย่างที่ได้ทราบมาแล้วนะครับ หลายๆวันที่ผ่านมาตรงนี้วันนี้ก็เช่นเดียวกันนี่เป็น เมนูที่เรียกน้ำย่อยท่านผู้ชมเริ่มจากร้านแรกก่อนเลย
ครับ
ร้านแรกของเราผมบอกท่านผู้ชมก่อนเลย ญี่ปุ่นคราวนี้บอกแล้วมีอาหาร international เพราะฉะนั้น
ญี่ปุ่น ครับ
เราไปหลอกญี่ปุ่นมาได้นะ
เราเชิญเชิญครับ
ได้ เราเลือก
ไปเชิญ
เชิญ
อ๋อเราไปเชิญ
แล้วเลือกอีกครับ
เราเลือกแล้วเลือกอีกแล้วทำไมบอกว่าเราเลือกแล้วเลือกอีกเพราะว่านี่คือร้านซูชิร้านแรกนะฮะของประเทศไทย
ครับ โอ้โห
ชื่อว่าฮอกไกด้งนะครับนี่ฮะ
ฮอกไกดอน
นี่ครับมี
ฮอกไก
นี่
ซูชิ
ด้งครับนี่ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีซูชิหน้าต่างๆนะครับมีแซลมอนโรลนะครับมีมากุโร่นะครับมีแซลมอนแล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดเลยตรงนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดี
ผมบอกได้เลยนะว่าเป็นราคาที่ท่านรับได้และท่านจะได้พบกับความอร่อยแบบซูชิจริงๆนะครับแบบซูชิจริงๆและ
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่นทำญี่ปุ่นเป็นเจ้าของจริงๆมาในรายการนี้มันเต็มเปี่ยมร้านต่อไปของเรานะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านรถการครับนี่ครับ
ครับ รถ การโอ้โห ร้านรถการนะครับมี
มีขนมพันตองนะครับมีแป้งปิ้งมะพร้าวอ่อนมีข้าวหมากหวานนะครับมีแกงส้มหยวกกล้วยใบมะขามข้าวยำปลาส้มป๊อปพุทราเชื่อม
น่า
ท่านได้ยินชื่อแล้วท่านจะต้องงงว่าเอ๊ะทำไมมันชื่อแบบนี้อาหารเขาบรรจงเลยนะท่านผู้ชมครั้งนี้เพื่อที่จะเอาอาหารที่มันแปลกและหาไม่ได้อีกแล้ว
ครับ ครับ
เอามาให้เราทานกัน
ครับ
ไม่ใช่ของที่หาทานในทุกวันโดยเฉพาะยิ่งคนเก่าแก่คนโบราณที่นั่งดูรายการเราอยู่เนี่ย
ครับ
ข้าวหมากหวานเนี่ยท่านจะไปหาทานที่ไหน
โอ้โหยากยากยาก
หายากมากแล้วแต่ว่ารับรองได้ว่าร้านรสการเอามาอย่างเต็มเพียบเลยนะครับร้านต่อไปของเรามีชื่อร้านว่า
ยาก ร้าน
ร้านหาว
ร้านหาวโฮ
หาวโห
โหฮะนี่
นี่มะม่วงเบาแช่อิ่ม
มีมะม่วง อิ่มครับมะม่วงหาว สกัดเย็นนะครับผมแล้วก็สี่
สหายกวนแก้ว
สหาย นี่ครับสี่สหายกวนแก้ว
อะไรที่ออกเปรี้ยวๆอะไรที่ออกหายากๆมะม่วงหาวอะไรต่างๆร้านนี้สุดยอด
ผมพูดคำนี้ดีกว่านี่คือคนที่ทำให้มะม่วงหาวเนี่ยมันกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นไม่มีใครทำมะม่วงหาวได้อร่อยเท่านี้
นี่ ครับ
มะม่วงเบาแช่อิ่มเขาก็อร่อยมะม่วงหาวสกัดเย็นของเขาสกัดเย็นนะท่านผู้ชม
นี่ ครับ
บ้านๆอย่างเงี้ยแต่สกัดเย็นท่านหาที่ไหนไม่ได้ท่านไปทานเถอะแล้วท่านจะรักมะม่วงหาว
เย็น
ครับ
ฮะ
ร้านต่อไปมีชื่อร้านว่า
ร้านปูทองเยาวราช
ปูทองเยาวราช
นี่เจ้าของมาเองนี่ครับ
หอยจ้อนะครับแพ กริมกุ้งนะครับปูจ๋ากุยปูแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งครับ
ท่านผู้ชมเวลาทานตรงนี้คำว่าเยาวราชเนี่ยมันยืนยันอยู่แล้วมันบอกอยู่แล้วแล้วปูทองเยาวราชเนี่ยนะของของเขาคือของคุณภาพจริงๆเวลาที่เอามาขายตรงนี้นะไม่ใช่ขายแต่เราเขาขายชาวต่างชาติด้วยนะครับไปถึงเมืองนอกเมืองนา
นี่ ฮะ ฮะ ครับผม
ใช่ครับ
และแพคเกจจิ้งอย่างดีร้ร้านต่อไปคือร้าน
สุดยอด หมูตุ้งติ้งนะครับนี่
โอ้
นี่ดังจนไม่รู้จะดังยังไงนะฮะดัง
หมูฝอยสวรรค์กับหมูเส้นสวรรค์เขาอะ
มันดังจนไม่รู้จะดังไงนะหมูตุ้งติ้งเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูนะครับผมไม่อยากจะพูดเลยว่ามันความโด่งดังของเขานี่มันโด่งดังขนาดไหน
จริงๆแบรนด์เขาขายดีมาก
คือแบรนด์เขาขายดีจริงๆท่านผู้ชมแล้วเขากรุณานะไม่ใช่ว่าเราโน่นนี่เลยนะที่พูดจากใจจริงเขาอุตส่าห์มาร่วมรายการด้วยอร่อยจริงๆท่านผู้ชมร้านต่อไปชื่อร้าน
ขายดีมาก ครับ ร้านพรทิพย์ภูเก็ตแน่
นี่ครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
สวยขนาดนี้
นะฮะ
เกลือเคยซุปหม้อไฟทุเรียนลูกชิ้นปลาภูเก็ตเนี่ย
นะเอาไว้ง่ายๆถ้าใครไปภูเก็ตก็ต้องแวะพรทิพย์สักครั้งหนึ่ง
ครับ
มันต้องแวะนะเพราะว่าน้ำพริกกุ้งเสียบของเขา
ต้องแวะ ฮะ
ไม่ได้มาแบบชนิดที่มาถึงแล้วมาขายเป็นถุงๆนะ
มา
มาตำกันที่นั่นเลยตำ
ตำสดๆเลย
ใช่ฮะ
สดนะฮะ
ครับ
ท่านจะได้พบกับตำสดฮะรอหน่อยนะเข้าแถวนิดนึงแต่ได้ของอร่อยจริง
ครับ ครับผม
แล้วอาเคยกินเมนูนี้ไหมฮะ
นะ
ซุปหม้อไฟทุเรียน
ไม่มีใครทำนะครับ
นี่ไง
ครับสงสัยทุเรียนที่บ้านแกเหลือ
ไม่แกเอาใจคนหลายชาติคนจีนชอบมากแกก็เลยถามอ่ะ
อ๋อเหรอ อร่อยจริงๆฮะร้านต่อไปชื่อร้าน
ไอติมโบราณบ้านนารี
โอ้โห
ไม่ต้องพูดถึง
มีไอติมโบราณนะครับไอติมถั่วดำ
อันนี้นับถือนะ
กุนเชียงหมูติดมันนารีนะครับไอติมตัดโบราณนารีหนูขอพูดสักคำหนึ่งครับกับร้านนี้นะครับไอติมถั่วดำของเขานะครับผมหนูกล้าท้าได้เลยว่าตั้งแต่หนูเคยกินมาในชีวิตอร่อยที่สุดในจักรวาล
ว่า
ใช่ ไม่ได้พูดเล่นนะ
ไอติมอร่อยที่สุดในจักรวาลแล้วลูกสาวเขาล่ะครับ
ไอ ยังไม่ได้ชิมฮะ
เนี่ยจั่วอะไรเนี่ย
ไอ้ดู
จั่วก็จั่วแล้วไปจั่วอะไร
จั่วอะไรอ่ะ
ลูกสาวก็กินไม่ได้
กินไม่ได้แต่
จะบ้าเหรอไอติมถั่วดำอร่อยมาก
เอางี้นะถ้าไปงานของเราเนี่ย Expo Season 4 ถ้าท่านเดินผ่านร้านนี้แล้วไม่ซื้อ
โอ้
สักอันหนึ่ง ถือว่าผิด
ผิดจริง
ผิดเลย
ผิดจริงๆ
ผิด
อ่ะ
ท่านผู้ชม
อิ่ม
จริงๆ
ผิดเลย
ยังไงก็ต้องซื้อ
ใครจะทำกะทิรอบไอ้อย่างถั่วดำอย่างนี้นะ
ถั่วดำ
บ้าบอเข้มข้น
หรืออะไรบ้าบอจริงๆเข้มข้น
เข้มข้น
ไอติมถั่วดำของพี่บัตรนะฮะเจ้านี้นะครับผมถ้ากินแล้วไม่อร่อยมาตัดคอหนู
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมร้านต่อไปครับร้านที่8ของเราชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าร้านบ้านรับร
โอ้โห
โอ้โห
อง
เป็ดอบใบชากับคั่วกลิ้งหมูป่าร้านนี้หายห่วงครับเป็ดอบ
เอาเป็นว่าผมแนะนำเลยเป็ดอบใบชายังไงก็ต้องหยิบเข้าปากสักหนึ่งชิ้นอย่างต่ำ
ถูก ถูกถูก
หรือไม่ก็ต้องซื้อกลับบ้านแล้วอยากให้ตัดไปที่หน้าผู้หญิงคนนี้เจ้าของนะ
ตัดเลยฮะ
เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยน่ารักตรงไหนรู้ไหมครับไม่ใช่แค่ดูแลร้านตัวเองดูแลพรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับ
ใช่
ด้วย
ใช่
ร้านไหนดีมาบอกเราตลอดมาถึงอันนั้นดีไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีผมไม่รู้ว่าได้ค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่านะฮะมาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเขามาบอกต่อเฮ้ย
อ๋อมาบอกต่อน่ารักมากครับ
คุณต๋อยมีอันนี้นะคะ
น่ารักน่ารัก
บ้านรับรองครับร้านต่อไปคือร้าน
อ่ะ ร้านนี้เลิกปลาแด
โอ้โห
ง
การันตี
แจ๋วอีแจ๋วนะครับ ข้าวคลุกปลาแดกขนมชั้นขนมเทียน
เอาอย่างนี้ผู้หญิงคนนี้ทำอาหารออกอีสานที่ดูแล้วเป็นยุโรปจนได้
เออใช่
เก่งมากครับเก่งมากและอร่อยจริงๆท่านผู้ชมฮะรักษาคุณภาพมากๆ
ครับ
อร่อย
เมื่อก่อนตอนมาออกรายการผมใหม่ๆกระเซาะกระเซิงนะครับ
นะ
ไม่มีราศีขนาดนี้นะฮะนี่ผมพูดตอนนี้เป็นคุณนายไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นคุณนายเป็นคุณนายคุณนายเป็นคุณนายเป็นคุณนาย
จะมาเจอผมบางทีผมยังต้องไหว้เลยนะฮะร้านต่อไปครับ
ร้านนี้ครับร้านพรไพลินรีสอ
โอ
ร์ท้
อันนี้
จำได้ไหม
ห้ามพลาดเลย
ขนมทองโยกไง
ทองเยอะ
ทองโยะ
ทองโยก
ทองโยทองโย
น้ำพริกกะเหรี่ยง
น้ำพริกกะเหรี่ยง น้ำพริกกะเหรี่ยงมาออกรายการเราไปใครก็บอกว่าอุ้ยหมูหมูง่ายๆเปล่าเลยครับน้ำพริกกะเหรี่ยงของเขาพอออกรายการไปขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายบ้าขายบอเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณต้องกินนะ
และท่านต้องไปถึงเมืองกาญไหมล่ะ
ไม่แล้วคุณจะไปยังไงไปหาเขาที่สังขบุรีอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องมาที่นี่เลยครัวคุณต๋อย
โอ้ไม่ต้อง
Expo season 4 ที่เมืองทองธานีของเราเข้ามาร่วมรายการกับเราแล้วเขามีความซาบซึ้งจริงๆนะเ
ครับ
ครับ
ขาไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยเขานึกว่าอ๋อขายน้ำพริกขายขนมทองย้วยเขาเจ้าของรีสอร์ทนะ
เขาเจ้าของ
เจ้าของรีสอร์ท
ท่านผู้ชม
รีสอร์ท
รีสอร์ทเขานี่สุดๆเลยนะที่นั่นน่ะ
บรรยากาศดีมาก
พรไพลินรีสอร์ท
สวยมากๆเขา
อยู่ตรงสามประสบเลยเห็น
ไล่
มานี่มาให้นะจะบอก
วิวหมด
เราจองไว้หลายปีแล้วยังไม่ได้ไป
ให้ ยัง
ยัง
สักที
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยเนี่ย
ไม่ได้พูดเล่นร้านต่อไปของเราครับชื่อร้านว่า
อยากไป
เอกชัยสาลี่
เอกชัยสารีสุพรรณ
โอ้โหนี่ขีนมสาลี่นะครับเปี๊ยะเต๋าขนมเปี๊ยะนมข้นแล้วก็ไส้เผือกแห้วกะทิสด
สุพรรณบุร นี่สุดยอด
ผมถามท่านผู้ชมคำเดียวคำว่าเอกชัยสาลี่สุพรรณบุรีต้องพูดถึงนี้ว่ามันจบ
จบ จบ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 
ไม่ต้องพูดแล้ว
ในตัวเองแต่ที่จะไม่จบวันนี้คืออะไรป่ะปกติท่านไปท่านก็ซื้อถูกว่าสาลี่นี่ทำสดที่งาน
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
ทำสดในงานถูกไม่ถูกท่านคิดเอาก็แล้วกันร้านต่อไปครับชื่อร้านว่า
ร้านโต๊ะจีนเอกเมืองนนท์
นี่
พลาดไม่ได้อีตาเอก
กุ้งผัดกะปิกระเพาะปลาเนื้อปู
อีตาเอกนี่พลาดไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะอีตาเอกนี่ไม่ใช่ที่พลาดไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเอากุ้งผัดกะปิมา
ฮะ
แล้วก็เอากระเพาะปลาเนื้อปูมา
เนื้อปูครับ
นอกจากนั้นแล้วเขาเก่งมากเรื่องเป็ด
เป็ด
เป็ดนี่เขา10 คะแนนเต็ม
ได้10คะแนนเต็มไป
เป็ดโต๊ะจีน
บอกเลยว่า
เป็ดยัดเก่ารัด
ถูกต้องครับผมโต๊ะจีนที่ไหนนะครับหนูว่าหนูกล้าท้าได้เลยทั้งประเทศนะครับไอเป็ดของเขาเนี่ยเป็ดอะไรเนี่ยอร่อยบ้าบอ
เป็ดยัดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วตุ๋นกันเละอ่ะ
ใช่ ร้านต่อไปครับ
ร้านนี้นะครับร้านครัวรสหนึ
ร้านนี้ โอ้โห
โอ้โหนี่
่ง นี่เจ้าแม่
หมูป่าผัดเผ็ดยำกบโบราณปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ปลาบูแล้วก็กบจำได้ไหม
ว้าว
ปลาบูปลาบู
ปลาบูเขาอะ
ผมพูดคำนี้ดีกว่าคนชอบถามผมว่าคุณไตรภพทำงานเยอะๆชอบกินอะไรชอบกินอะไรนี่คือหนึ่งในร้านที่ผมชอบที่สุด
ครับ
ผมพูดคำนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วของเขา
นึ่งซีอิ๊ว
ครับ
ไม่มีใครเหมือนแล้วอะไรเกิดไปในงานบอกซะก่อนมันมีจำนวนจำกัดนะครับ
นี่ไง
ครับ
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถเอาปลาบู่มาทีละ1,000
ใช่ใช่
2,000 ตัวมาขายได้
ครับ
เพราะฉะนั้นไปให้เร็ว
มีจำกัด
เร็วเร็ว
ให้ไวให้ว่อง
โหร้านนี้
คือถ้าใครชอบกินนะครับรักในความหวานของเนื้อปลาบู่ต้องไปให้ไวครับ
ร้านนี้สุดจริงๆ
สุด
ผม
น้ำ
แนะนำว่าตรงไปแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ฝากเขาไว้แล้วไปเดินกินไปเดินเก็บแล้วค่อยมาเอากลับ
ใช่ แต่ซื้อซะก่อน
ซื้อก่อน
มันไม่ได้มีเป็นพันตัวนะครับไม่สามารถ
ใช่
จำกัดอ่ะ
ร้านต่อไปชื่อร้านว่า
ร้านข้าวแกงธงฟ้าปลาร้าสับไฮโซราชบุรี
นี่
ปลาร้าสับไฮโซน้ำพริกเผาขี้เมาปลาส้มทรงเครื่องปลาร้าดิบโลโซ
เด็กคนนี้ ผมบอกจริงผมไม่อยากให้พูดถึงเลยด้วยซ้ำไป ข้าวแกงธงฟ้าว่าเขาขายอะไรบ้าง
ทำไม
ฮะ
โอ้
ทุกอย่างเขาอร่อยหมดเด็กคนนี้ท่านผู้ชมลูกแม่จริงๆนะครับไปไหนไปก็แม่ทำงานรายการกุศลงานบ้าบอคอแตกไปหมดทั้งที่ร้านตัวเองก็ขายดีมากเลยถามว่าชอบอะไรเนี่ยอ๋อไม่ชอบขายของ
ใช่ ขอเลยขอไปด้วย
ชอบไปทั่วชอบไปเที่ยว
ขอไป ชอบไปเที่ยวใครจะไม่จอดร้านเขาโอ้
โอ้โห
จอดครับ
ร้านต่อไปคือร้าน
ร้านนี้ครับร้านขุนแซบเด้อ
โอ้ยนี่ไง ไก่ย่างเขาอะไก่ย่างหนังกรอบกับวุ้นเส้นอบสไตล์อีสานเขาอะโอ้โห
ใช่
คือ
ไอไก่ย่างหนังกรอบนี่
ที่เด็ดมากครับไก่ย่างหนังกรอบหนูก็กล้าท้านะครับในประเทศไทยนะฮะว่าหนังไก่ที่ไหนมันไม่มีอะไรจะกรอบขนาดนี้หนูนึกว่าหนูทานเป็ดปักกิ่งหรือไม่ก็หมูหันอยู่
และที่สำคัญที่สุดครับย่างสดๆในงาน
ตายแล้ว
ไม่มีการแบบชนิดอยู่ๆฉันย่างมาจากบ้านแล้วเอามาขายถูกไหม
โอ้โห
เอาสดๆปีนี้ครั้งนี้ท่านผู้ชมมันคือแตกต่างมันจะอบอวลไปด้วย ควัน
สงสารบูธข้างๆอีกแล้วท่าทางคิวจะยาวล้อมไป
ไม่ต้องสงสารเพราะว่าเรามีเครื่องดูดควันรอเสร็จเรียบร้อยเลยร้านต่อไปคือร้าน
ร้านไส้กรอกยืนรอ
โอ้โห
ไส้กรอกอีสาน
อันนี้
อีเนี่ยแหละปัญหา
นี่ก็
ข้ามเลยครับอา
อีเนี่ย
ปัญหา
อันนี้ข้ามเลย
ปัญหา
ข้ามเลยไส้กรอกยูโรข้ามเลย
ไม่ต้องพูดถึง
อีนี่ปัญหา
ข้ามไปได้เลย
ผ่านไปเลยไม่ต้อง
อย่าผ่านอย่าผ่านปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปปั๊บนะคุณต้องรีบไปก่อนมิฉะนั้นจะเป็นหางว่าวคิวรอบ้าบอ
ไม่ต้องพูด เข้าแถวอย่างเดียว
เอางี้หนูให้แนะนำให้เปลี่ยนชื่อร้าน
เป็น
ไส้กรอกได้เลย
ได้เลยไม่มีหรอก
โอ้ยืนรอเยอะเกิน
ไม่มีต้องรอ
ขอโทษนะ
อร่อยจริงๆนะผู้ชมมัน
เป็นพิธีกรยังต้องไปรอเลยครับที่แล้ว
ใช่ คือไม่สามารถที่จะไปแย่งคิวเขาได้มันน่าเกลียดแต่คนคนนี้เก่งจริงอ่ะ
ครับผม
แล้วผมจำได้ผมขายของกับเขานะแล้วเสร็จเขาไปนั่งนะเหมือนเจ๊กหมดทุนนะนั่งเงี้ย
คือเหนื่อยมาก
ไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยแล้วจำผมไม่ได้ว่าผมเป็นใครผมไปนั่งแล้วผมก็ถามว่าเหนื่อยมากเลย เหนื่อยจะตายอยู่แล้วพูดอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วแล้วหันมามองหน้าเฮ้ยชื่อพี่หน่อยครับ ก็ขำมากเลยขำอีกร้านต่อไปครับ
ร้านนี้ครับร้านแพรปูเบ้นี่
อ่า
โอ้ปูทะเลไข่ดองนะเนื้อปูแกะพร้อมทานเลยนะร้านเนี้ยแล้วก็น้ำพริกไข่ปูอีก
นี่ ตอนออกรายการผมชื่นชมเธอมากว่าเธอเก่งไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมและน้ำพริกไข่ปูของเธอต้องทานนะฮะ
ครับ โอ้โหสุดยอด สุดยอด
ต้องทานสุดยอดจริงๆผู้หญิงคนนี้เก่งครับ
ครับ
ครับ
พยายามยืนเอียงข้างๆนะครับ
ทำไม
เพื่อจะให้
ตอนนี้ผมมา
ฮะ
ดู
พยายามยืนอยู่กับโพสสวยไงกับโพสสวยนี่ดูเดดูอาหารร้านเธอเด
โอ้โหน่ากินมาก
น่ากินฮะน่ากินมากๆเลยนะครับตอน
ใช่
ครับ
นี้พยายามยืนโพสข้างนะครับพยายามเอียง
แล้ว จะได้ดูบางหน่อย
จะได้ดูบางจะได้ดูบางนะจะได้ดูบางนะฮะร้านต่อไปครับ
ร้าน Easy Banana ของกล้วยกล้วยนี่
นี่
มีเค้กกล้วยหอมสูตรหนึ่งสูตรนึ่งนะฮะแล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆอีก
อ๋อ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเค้กกล้วยหอมสูตรนึ่ง
นึ่ง
ครับ
เป็นเค้กกล้วยหอมที่แตกต่างจากทุกคนหมดเลย
ครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเจ้าของร้านถ้าจะสติไม่ดีครับ
ทำไมฮะ
ครับทำไมอ่ะ
คือแกใส่กล้วยหอมเยอะมากจริงๆผมต้องเรียกว่าเป็นเค้กกล้วยหอมที่แท้จริงที่สุดตั้งแต่เคยเห็นและ
กล้วยหอมจริงๆอ่ะ
ครับ
ใส่แป้งจิ๊ดเดียวแกคงทำแป้งไม่เป็น
ครับ
ครับผม
ไม่อยากให้ลูกค้าได้กินเต็ม
เฮ้ย
หรือไม่มีตังค์ซื้อแป้ง
เต็ม
โอ้ท่านผู้ชมอร่อยสุดๆท่านไม่ทานมันแตกต่างจากทุกคนเลยนะ
ซื้อได้ในงาน นะ ครับผม
อ่ะและ
ร้านสุดท้าย
ร้านต่อไป
อันนี้ร้านสุดท้ายแล้ว
นะ แม่นิชขนมไทยมา
นี่
แม่นิชสวยๆปัจจุบันดูดิ
อาลัวมันม่วงสดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ทองนพคุณ
จำได้หรือเปล่าถ้าจำกันได้จำได้หรือเปล่าว่าอาลัวเขาอร่อยขนาดไหน
จำได้ อีทำช้ามากเพราะอีบอกว่าอีต้องประดิษฐ์ประดอย
ใช่ ใช่ไปเถอะครับของของเธออร่อยจริงๆและถ้าดูหน้าเธอซ้ำอีกครั้งไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวครับ
มา ครับ
สวยศิลปิน สวยศิลปะ รักในการทำจริงๆ
ครับ
หนูจริงๆหนูเก่งจริงและงานที่หนูทำมัน work จริงหนูจ๋าหนู
ไม่ต้อง
เราเจอกันได้ 21-24 กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดสัปดาห์หน้านะครับที่
Impact Forum นะครับฮ4เมืองทองธานีครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หลนเค็มบักนัดครับ
บักนัด
บักนัดนี่คือ
สับปะรด
แต่พอผมกินไปแล้วผมบอกได้เลยว่าคนอีสานเก่ง
หลนเค็ม
โอ้โห
บักนัดนะครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
นั่นไงนะ นั่นไง ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่องอะไรชี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้